กราบเท้าคุณพ่อทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม GURITAR วันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire วันนี้ก็จะมาเล่นทีม 4-4 นะครับ ดูดิครับว่าเราจะเป็นไก่ให้เขายิงหรือเปล่า หรือเราจะโดนกดยับหรือเปล่า ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า let's go เว้ย กดเลยเว้ย อย่าช้า อย่าช้า วัยรุ่นใจร้อนเนี่ย เอ้ยดีว่ะ ลูกกระจอกเชื่อฟังดีว่ะ
ตอน
ตามล่าให้หมดเลยพวกเนี้ยคอยดู
อะไรลูกกลมๆ
เหมือนคนที่มันตามล่าเขาอ่ะตอนเขาจะทดสอบอ่ะ
วันนี้เราจะ
เดี๋ยวมจจ
มจจคืออะไร
มึงเจอกู
เดี๋ยวมึงเจอกู
อ๋อ
อันนี้ก็จะมาตามล่าไอ้พวกเก่งๆทั้งหมดเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
วันนี้ก็จะโดนเขาตบยับหรือเปล่า นี่ก็ใครเป็นหัวเรือวะ
โอ้
อีกแล้วอีแก่
แหลมเสียงแหละ หมายถึงแก่ไหนเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยคืออะไรวะ
ไปตรงนั้น
ตรงเนี้ย
ลุยเลยดิลุยเลยดิลงเลยเปิดเลย
พาวลงฟ้า
ลงฟ้า
เอาแหลกแหลก
ไปตรงนั้น
วันนี้เน็ตกากแล้วว่ะวันนี้ กูบอกเล่นเยอะเกิน
ลงไป
ไอ้แก่ตาหน้ามึงใช้ เน็ตในเครื่องเลย เฮ้ย
มีคนเนอะ
ทำไมไม่เลิกติดตามมันเนี่ย
คน
กดแล้ว
เขามีคนลงแล้ว
เฮ้ยไอ้นั่นอะตัวนึงอะในวงเลย ล่อมันเลยล่อมันเลยอัดมันเลยใครอัดได้ก่อนอัดมันเลย
เขา คือพวกมันไม่ได้แน่
ตีน้ำตีน้ำตีติดท็อปตีติดท็อป
มา ได้เอา
อุ้ยปืนคู่ใจใครอยากขอเก็บก่อนละกัน
เอาเลยดิ เออเก็บไปก่อนดิ แล้วค่อยมาแลกซองนะ
แยกกันมัน
อยากจะเก็บกระเป๋าสับอุ้ย
ไม่ทันละโอ้โห เอ้ยออกไปแล้วแม่ง
ไปตรงนั้น
ยับไหมเนี่ยยับตั้งแต่ต้นเกมไหมเนี่ย
เท้า ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
มันอยู่ตรงกลางเลยดิ
เอาซองก่อนละกัน
กูโดนเนี่ยมาช่วยกูหน่อย
เจ็บเจ็บเจ็บเข้าไปหาแล้ว
เฮ้ยมันเข้าไปตัวนึงอะข้างล่าง
โอ้ย ชุบหน่อยชุบหน่อย
ด้วยไป
ไอ้ตา
เชี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวโดดลงไปมานี่สิเดินมาตรงเนี่ยเบอร์4จะเห็นไหม
กูเจอคนไอ้สัตว์
ไม่ต้องมาข้างบนน่ะโอ้ยเ
ยังไง
Need equipment.
ยังไง
อาเหรียญไปให้คนชื่อ GURITAR 111ดิ
แล้วสรุปมันหมดตี้ยังวะเนี่ย
ยังโคตรเยอะอะ จะเอาอะไรมาหมดก่อน
ยับอ่ะกูว่ามึงก็เข้ามาดิ
ยับ
ไอ้นมอ่ะ
เมจิอะ
ไอ้นมเนี่ยก็เข้ามาดิ ไม่อยู่ข้างนอกทำไมวะ
เอ้าว่าไอ้บอยจัง
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเจอมันเลยว่ะไม่ใช่ละ เดี๋ยวเราใจเย็น
หาเหรียญชุบหน่อย
มี200
ไว้ชุบดิ
ชุบเท่าไหร่วะยี่ไหนวะ
สี่
เฮ้ยตรงกลางอ่ะออกมาเลยไหม โอ้โห
ไม่ตั้ง
เฮ้ยไม่น็อกว่ะ เย่
วงฟ้าวงฟ้าเข้ามี
ใครยิงอ่ะ
เดี๋ยว
ไอ้ควาย เหี้ย
ตายแล้ว ให้มันโผล่มาดิ
ตายแล้วตายแล้ว
เออสวย
กูอยู่ในบ้านพอดีเฮีย
โดดลงไปเก็บอันนั้นมันละเหรียญ
กูกลัวคนไอ้สัตว์
เหรียญบ่มีแล้วมันไปชุบมันดึงกันแล้วก็หนีแล้วน่ะ
อู้
อู้
ของฟูมาก
ไปชุบค่ะไปชุบ
เออได้
ไปชุบค่ะพี่
ตู้ชุบ
เฮ้ยใครวะน่ะเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนมันเลยว่ะ
ดักเลยเด้อ
airdrop ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
น่าจะบอเบอร์จัดอะ
เบอร์จัดละสโม
บอกเลย
เฮ้ย
ไม่ได้กันละสิ
มีคนจริงมีคนจริง
ไม่ได้
เนี่ยอยู่กับเขาเนี่ย
กูเจอคนจริงเลย
คนติดท็อปเนี่ยที่มันยิงเขาตายอะตีติดท็อปอะ
เออสร้างแมงเถอะ
เจอพวกจะได้กดมันยับไหมวันนี้ก็รอดูแล้วกันเฮ้ยมันเดินไปน่ะใช่ไหม
บอเว้นดอกบอเว้นดอกเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวจอดอเออ
เอาดี ไอ้ คือมันไม่เห็นวะ
ยิงกัน ยิงกัน
ใครอ่ะใครมา ใคร
อย่าเคาะ อย่าเคาะอย่าเคาะ
ตอนจะไปหา
กระสุนเบิดอะ
กระสุนอะไร
สุนโอ้บ่เอาก็ได้ดอกว่าบ่ตายดอก
มาเดี๋ยวกูเล่นสไนแล้ว
กูเล่นค่ะสไน
เดี๋ยวกูนอบเฮ้ยเหมือนเจอมันเลยว่ะ
อ๋อ
หลอน เฮ้ยไปอัพเกรดปืนตรงไหนวะอยากอัพปืนเลยว่ะ ไม่แรงเลย
มีเหรียญเหรอ
เออมีเหรียญเหรอ
มี600 บาท
600 เหรียญค่ะ
ก็
เฮ้ยเหมือนเจอเลยว่ะ
หัวปีดไอ้ซ่า
ได้แค่อันเดียว
น็อกละ ซ้ำดิ
Double kill.
คนจริงเมื่อกี้นะแต่กูโดนกูลอยหลังอ่ะก็เรื่องลอยหลังอีก
ขอตามมาไป
โอ้โหกูจะโดน เฮียแล้วแบบ ยิงนกตกปลาเปลืองกระสุนเยอะเลยว่ะ ไม่แรงเลยปืนเนี้ย
Triple kill.
กูเจอคนตามกูนี่
ห้องหน้าค่อยเนี่ย
ไปอัพปืนตรงไหนวะตู้เหรอวะ ตรงตู้หรือว่าตรงไหนวะ
ตรงตู้นั่นแหละ
ตู้แดงๆห้องแดงๆหรือว่าตรงไหน
เอ้ยมีโตแต่งโตเหมือนบักเล
ให้กูเจอแล้วกัน
น้อยหัวแล้ว
เก็บหมด
เดี๋ยวน็อกเดี๋ยวน็อกเดี๋ยวน็อกคามือพี่น้อง
เก็บหมดอะวันนี้เฮ้ยเจอละ
ทำอะไรครับ
เอาเก็บดิ
เจอละ
แกปืนคู่ใจคู่ใจ
อุ้ยคนไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ย
หาแล้ว
โอ้โห แล้วกูก็
ล้อม
ฮะ
มาหาแล้ว
ได้เนี่ยปืนอันนั้นใช่ป่ะปืนที่ว่าจะว่าจะ
Quadra kill.
ไปตรงนั้น
มาที่ว่า
มาเดี๋ยวก่อน
ไปตรงนั้น
เนี่ยมาไปเนี่ยในกล่องศพเนี่ย
Skill cooldown อยู่
หาอยู่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ในกล่องศพที่มาร์กไว้เนี่ย
มันอยู่ในบ้านวิ่งไปทางนู้นแล้ว
ตรงรถบัสอะตรงรถบัสอะ
เออตรงรถบัสอะเห็นเหมือนกันเลย ตาย
เฮ้ยอือหือ
เว้ยไอ้ต้า เราบอกไปเลย
ตาย ไม่
ตรงรถบัสอะตัวนึง
เออรู้แล้วเห็นแล้ว
ไม่น็อกเกือบน็อกละอ
เดี๋ยวีนี่ไปชุบตัวต้องห่วง พระเอกมาแล้ว
โอ้โหมันมาเต็มเลยเนี่ย ข้างหลัง
หลังไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยว
สองสามตัว แตกอีกแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยน่ะ
มาลอง
ซ้ำเลยอย่าให้มันเกิดเอ้า
นี่ว่าเมจิกก็ได้
Triple kill.
ตอนนี้ก็คือเอามันก่อนเอามันก่อนตอนเนี้ย
Quadra kill.
ไม่ใช่หลายตัว
อยู่ตรงรถบัสอะตรงรถบัสอะสองตัว
Skill cooldown อยู่
เออ
เห็น
อย่าเพิ่งมาชุบเถอะ
มันชุบได้ก็ชุบก่อนก็ดึงขึ้นก่อน
ไหนวะ
เก็บปืนดากูนอฟไปให้ด้วย
เห็นแล้ว มันแรงขึ้นข้างบนแล้วไอ้เหี้ย
ปืนไม่แรง
อุ้ยมันไปชุบกันน่ะมันแหล่งขึ้นข้างบนน่ะ
เออว่ะ
ไปตรงนั้น
อุ้ยเอาไงดีวะ
บุกไปบุกก่อนเลย
เฮ้ย
บอกได้บอก
อย่าถอยดีกว่า ก่อนที่มึงจะตาย
เดี๋ยวหาที่ดีเออนี่ไงมา ได้เวลาพระเอกละ
มาดักมันอยู่ข้างล่างแล้ววงบีบอ่ะ
เนี่ย
มันมาแล้วเนี่ย
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ เออสวยเอามาให้ตายเลย
รอก่อนเจอกู
ประตู
Dominating.
เอามาให้ตายก่อนเลย
โอ้ยแม่งเอ้ย
ไหวไหมน่ะ
ไหลไว้กูแล้วกูไล่อยู่ ตายปะ
เรียบร้อยน็อก
เออเก็บเลยอย่าให้รอดอย่าให้รอดมันมาอีกตัวนึงต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้อะต้นไม้อะ
ไปมา
โอ้ยเหี้ยกับตาย
ตามมา
มาช่วยหน่อย มันแล่นมา
กูบอกว่าตรงต้นไม้ จบว่า
เนี่ยบัวต้องห่วงมีเหรียญ เหรียญเยอะอยู่
แล่นเลย
ถ้าไปไว้
เออตายตาย
อุ้ยลืมไปไอ้ต้าตาย
ไอ้บอไอ้บอตายแน่ตายเออ
เอาให้ตายเลยดิ
ชุบเลยชุบเลย
เอาชุบว่า
เออ
Unstoppable.
ได้
เอา
เอาตู้ชุบเหม่งกวนตีนเนาะ
เฮ้ยไปบังไปชุบให้หน่อยดิเออมาละ thank you
เสียงตู้ชุบกวนตีน
เสียง
เอาแล้วจะไปไหนของกูเนี่ย
รอชกต
โดนสอยก่อนกูวะ
เออกูว่า
สัตว์เอ้ยล่อตาล่อตีนใช่ไหม
รถกูแม่งสีโคตรเด่นอะ
โอ้โห
ไหนตรงไหนตายยังอ่ะ
ไม่รู้อะ
หลังต้นไม้นะ
ตายแล้วมั้งนะ
อยู่เลย เห็นว่า
เห็นอยู่
หยิบแอร์
นี่ไงนี่ไง
เออนั่นแหละ
สามตู้
เอา
ไว้ เมจิช่วย
ถ้าบอกเป็นทีมนี่ยับแล้วเนี่ยวันนี้
โอ้ยไม่มีของเลย
เอามาทำควยเนี่ยอุ้ยไม่ได้ <laughs> พูดหยาบคำหยาบไม่ได้
ไปบวกฟ้าก่อนเถอะ
ขอบคุณครับ เออ โอเค ได้สไนละ พี่แค่พี่ได้สไนก็พี่ก็อุ่นเอาแหลก
มันไม่ใช่ปืนสไนจ้ะ ลาลาลา
เมื่อกี้อ่ะใช่ไหมแล้วแม่งกูนึกว่าเป็นพวกเราเว้ยแล้วแบบที่มันกลางไอวอลอยู่แล้วกูก็ไม่ได้ยิงเลยนะประเด็นอ่ะ
เล่นตัวซ่า ตัวซ่าเปล่า
มาเราเหลืออีกสี่กับอีกตีกว่า
ไม่
มีใครเอากระสุนสไนไหม
ไม่เอาละ
มันเป็นตี้จริงเว้ยมันดึงกันได้อะไม่รู้ว่าอีกตัวหนึ่งอะมันอยู่ไหนแต่มันดึงกันได้อะมันชุบกันขึ้น ไปไหนจ๊ะกลางอะไรกันชุบกันหรอ หมดหวังหรอ
เราไปไหนทำไมไม่เห็น
เอ้ยอีกตีต่อตีเลยเนี่ย
เออตี้ต่อตี้ยิงว่ะ ไม่แต่มันมีตี้ที่จะไปชุบกันอะแต่ไม่รู้ว่าตกมัน ทำไงดีวะจะแบบแม่มันชุบกันได้อะทำไงดี
ยึดอาณาจักร
ตามใจได้จ้ะ
ยึดอาณาจักรเราต้องเฮ้ยเหมือนมันอยู่ในโดมเลยว่ะ
มีตู้อันนี้ด้วย
เฮ้ยใครโดดวะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ๋อไม่ใช่
พี่สวย
ตี้เราตี้เราตี้เรา ตี้เราเป็นคอดอคนโดด
กูศพกันไปแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเข้ามาในวงไว้เราอะเราต้องรักษาบ้านนี้ไว้
อะไรอ่ะนี่คืออะไรหรอ
เฮ้ย
ที่ดีดไง
เหมือนเจอมันเลยว่ะ
เดี๋ยวตามไปอุ้ยได้เก็บเสียงด้วยเอาเก็บเสียง
แป๊บนึงขอดูก่อน
ก็อยากอัพปืนว่ะตัวไหนมีตู้ให้มั้งวะ รถเข็นใช่ไหม
อยู่กับแก เมื่อกี้
เมื่อกี้กูตายตรงไหนวะ
ไม่อยู่กับคนชื่อกูริตงกูริต้าอะไรน่ะ
อะไร
เวอร์ชันกูริต้า111กูริต้าตื่นๆเนี่ย
ทำไม
แต่มันมีคนอยู่นำ
อ๋อกูเจอละ เฮ้ยคนจริงว่ะอยู่บนเนี้ย
ไม่จริงได้ไงไม่งั้นมันจะเหลือ
โอ้โหสองคนด้วย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีกระสุนไอ้เหี้ยเหี้ย
เฮ้ยไอ้ตรงข้างบนเลยข้างบนเลย
หัวแตก
เก็บได้ไหม โอ้ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็นไก่ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยก็ธรรมดาลูกกระจอกเก็บให้หมดอ่ะก็เราก็ค่อนข้างสบายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน